ก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube และช่องสำนักยายอ๊อดทุกท่านนะครับ วันนี้มีเครื่องมาหนึ่งเครื่องครับ เป็นเครื่องจ้าวพลัง เป็น TF 115 ครับ L ตัวนี้มือหมุนกลางครับ ตัวนี้ลูกค้า มาด้วยอาการ ซิล ต่างๆรั่วฮะ ตอนนี้มา ทำซิลใหม่ แล้วก็ตัวนี้ผมได้แกะรื้อไปบางส่วนแล้วครับ ตัวนี้ จะเปลี่ยน เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง ซิลมือหมุน แล้วก็ที่มาด้วยการหลักๆเลยก็คือน้ำมันโอลิงตรงนี้รั่วซึมครับ เดี๋ยวตัวนี้จะจัดการเปลี่ยนลูกยางไป ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ มาเปลี่ยน อะไรเล็กๆน้อยๆครับ ก็เลยถ่ายมาอัปเดตดู เดี๋ยวลองมาดูอะไรที่ ตัวผมซื้อมาครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นประเก็นฝาข้างครับ อันนี้ ชุด อันนี้โอลิง แหวนยางฝาปิดน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็เป็น ไส้กรองโซล่า แล้วก็เป็นชุดท่อยางน้ำมันหนึ่งชุด อันนี้เป็นกอง ไส้กรองน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นซิล มือหมุนครับ อันนี้ เฟือง น้ำมันปั๊มครับ แล้วก็ฝาปิด เฟืองน้ำมันปั๊ม ก็จะประมาณนี้ฮะที่ว่าลูกค้าสั่งมา แล้วก็ลองเช็ค เพราะว่าตัวนี้มายังติดฟังเสียงยังใช้ได้อยู่ครับ ยังมีกำลังอยู่ เดี๋ยวยังไงประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา ลองมาติดฟังเสียงกันดูครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลองมาติดฟังเสียงดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองกำลังดูครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ